สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ หลายๆคนเขาก็คุยกัน เรื่อง แนะนำให้สาวๆ สายฝอทำยังไงให้ผู้ชายรัก ก่อนที่จะเข้าเรื่องที่จะพูดวันนี้นะคะโบ๊ทขอประชาสัมพันธ์ช่อง ของตัวเองเล็กน้อยนะคะ มีอยู่ก่อนเนิ่นนานแล้วเนี่ยคือช่อง OathKa นะคะ เป็นทุกสิ่งสรรทุกสิ่งอย่างที่โบ๊ทอยากจะบอกอยากจะเล่า อยากจะให้ดู อยากจะเก็บเป็นบันทึก มันเริ่มจากการที่โบ๊ททำไว้ดูเองอะแหละ แล้วโบ๊ทก็สาดทุกสิ่งอย่างไปในนี้แล้วหลังจากนั้นสองปีผ่านไป จริงๆแล้วเปิดมาเนี่ยไม่ใช่สองปีผ่านไปนะเปิดมานานมากนะคะ มาอยู่อเมริกาได้ สักระยะหนึ่งแหละ แยกเนื้อหาก็จะมีฝึกภาษาอังกฤษ แนะนำภาษาอังกฤษ มีอ่านภาษาอังกฤษหรือฝึกภาษาไทยให้ตัวเองไปด้วย แล้วก็อ่านให้ฟังด้วยนะ แล้วก็มีอื่นๆนะคะ เข้าไปหาดูกันแล้วกันนะ มาคุยถึงว่าทุกๆคนเนี่ย คุณตัดสินใจที่ติดต่อกับผู้ชายที่ไม่ใช่คนไทยเนี่ย เราก็จะมาเจอ ปัญหาหลายๆอย่างใช่ป่ะ พอเราเจอปัญหาหลายๆอย่างแล้วเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจไงว่าเราจะทำยังไงดี คือไม่ใช่ว่าเราคิดไม่ได้นะ เราคิดได้ เราคิดได้ไง แต่เราไม่แน่ใจเองว่า แล้ว ฉันจะทำยังไงดีกับ สิ่งที่ฉันเจอประสบเนี่ย ฉันคิดแล้ว มันจะดีไหมนะ หรือมันไม่ดีทำไงอ่ะ ก็ไปหาแนวร่วมไง หาแนวร่วม จริงๆแล้วพอใช้คำว่าแนวร่วมก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือไปหาเสียง ที่ เขาแนะนำเอาไว้ ไม่ว่าคนที่จะมีประสบการณ์ที่ประสบกับสิ่งที่เราเจอ หรือ คนที่มาพูดให้ฟังเพื่อที่จะได้มาช่วยสนับสนุนความคิดของแต่ละคนเนี่ย ว่าที่ฉันตัดสินใจเนี่ย มันดีหรือไม่ดีไง แล้วเราก็เอามาวิเคราะห์ว่าจะทำหรือไม่ทำดีไงโป๊จะไม่พูดว่าความคิดของแต่ละคนที่ตัดสินใจทำเนี่ยถูกหรือผิดนะอีโป๊ไม่บอกนะ เราจะคิดว่าถูกหรือผิดเนี่ยอยู่ที่แต่ละคนเองนะคะ ความคิดเนี้ยมันถูกหรือความคิดเนี้ยมันผิดที่ฉันจะทำใน สิ่งที่เราเกิดขึ้นกับผู้ชายต่างชาติที่เราคุยเนี่ยนะถูกหรือผิดอยู่ที่แต่ละคนคิด เราต้องการความมั่นใจไงว่าไอ้สิ่งที่ฉันตัดสินใจจะทำเนี่ยมันดีหรือไม่ดีว่าดีหรือไม่ดีเนี่ยอยู่ที่ตัวเราเองนะที่เราเข้ามาดูหลายๆคนเราจะได้มีความมั่นใจมากขึ้นว่าหลายๆคนเขาบอกว่าทำแบบนี้มันดีนะหลายๆคนเขาบอกว่าเฮ้ยทำแบบนี้มันไม่ดีนะมันไม่ดีเพราะมันมีความเสี่ยงนี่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 เราจะได้พิจารณาไงสรุปโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็อยู่ที่ตัวของเราแต่ละบุคคลคุณจะไปถามให้คนอื่นเขาตัดสินใจให้คุณไม่ได้หรอกว่าอันนี้มันดีไหมแบบนั้นมันดีไหมโบ๊ทขอยกตัวอย่างที่โบ๊ทไปเจอมามีคอมเมนต์ของหนึ่งคนในช่องอื่นนะไม่ใช่ช่องโบ๊ทหรอกช่องโบ๊ทยังไม่ดังมากยังไม่มีใครรู้จักมีคอมเมนต์ของหนึ่งคนเขาถามไว้ว่าเนี่ยเพิ่งไปเจอมาตามสถานการณ์ที่ที่เจ้าของช่องที่ไปฟังเขาพูดเลยนะมีการตกลงกับผู้ชายว่าตอนเนี้ย ฉันไปหาเธอไม่ได้ค่าใช้จ่ายแพงมากเลยน่ะฉันน่ะอยากจะแต่งงานกับเธอจังเลยอะเดี๋ยวฉันจะส่งเอกสารเป็นทะเบียนสมรสให้เธอเซ็นแล้วกันแล้วฉันจะซื้อตั๋วเครื่องบินให้เธอมาแต่งงานที่ประเทศฉันนะทั้งผู้หญิงก็ดีใจไงดีใจเดดีใจก็อยากมีฝอเป็นของตัวเองอะอยากมีสามีเป็นต่างชาติอย่างเงี้ยเฮ้ยเขาจะแต่งงานกับฉันเว้ยเขาจะแต่งงานกับฉันฉันก็ดีใจไงแล้วไงอะแต่ฉันยังไม่เคยเจอเขาเลยนะเว้ยแต่เขาจ่ายเงินให้ฉันอะฉันจะได้ไปหาเขาแล้วก็ไปแต่งงานแล้วก็อยู่กับเขาไงเอาไงดีวะเออเราคิดเอาไงดีวะใจอะถามว่าอยากไปไหมอะคือประเด็นแรกอะคุณต้องถามตัวเองก่อนเลยถ้าใจอะมันอยากไปไงแต่มันไม่มั่นใจไงก็เลยไปหาดูคำเตือนของคนอื่นนะคำเตือนของคนอื่นอ่ะเขาก็มีส่วนใหญ่ที่โบทเห็นเขาก็จะเตือนว่าอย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 ่าแต่ใจตัวเองมันอยากไปอ่ะจะบอกว่าถ้าคุณไปเจอแค่คนเดียวที่เขาสนับสนุนว่าเออไปเหอะสมมุติคุณมาฟังโป๊ไปบอกว่าไปเหอะคือมันเรื่องของคุณไงคุณก็จะบอกเฮ้ยไปเว้ยก็จะบอกว่าใช่การตัดสินใจอ่ะมันเป็นการตัดสินใจของคุณเพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นชีวิตคุณ แต่เมื่อคุณตัดสินใจไปแล้วนะถ้าเป็นป้าโอ๊ตนะแล้วป้าโอ๊ตมีความกล้าพอป้าก็จะไปนะแต่จะต้องไปแบบคุณจะต้องเตรียมสิ่งที่ถ้ามันเกิดขึ้นไม่ดีขึ้นมาแล้วคุณจะมีทางหนีทีไล่จะมีการป้องกันตัวเองยังไงไงคุณต้องคิดด้านลบไว้ก่อนถ้าเขาออกเงินให้คุณจริงๆนะอันนี้ไม่พูดถึงว่าสแกมเมอร์หรือไม่ไม่รู้นะถ้าเขาออกเงินให้คุณจริงๆเงื่อนไขที่โอ๊ตแนะนำคือถ้าคุณอยากไปโดยที่คุณยังไม่เจอตัวกันเลยนะจริงๆแล้วโดยธรรมชาติมนุษย์นะการที่คุณจะตัดสินใจใช้ชีวิตกับใครสักคนหนึ่งเฮ้ยคุณไม่เคยเจอตัวเขาเลยอ่ะขอโทษ <laughs> คุณโง่อ่ะ <laughs> โบ๊ทไม่เคยอยากจะพูดคำว่าโง่กับใครนะเพราะโบ๊ทเคยพูดไว้แล้วว่าไม่มีคนโง่ในโลกนี้ไม่มีหรอกมีแค่รู้มากรู้น้อยแต่ตรงนี้มันต้องพูดแบบนี้ไงเพราะไม่งั้นแล้วอ่ะไม่รู้สึกอ่ะคือคุณโง่นะคะโง่มากที่เอาชีวิตตัวเองไปเสี่ยงแต่ถ้าคุณอยากไปไปโดยที่เขาต้องส่งเงินมาให้คุณจริงๆแล้วคุณอย่าไปคนเดียวนะคุณต้องหาคนไปด้วยคุณอย่าไปพักที่บ้านเขาอย่าตกลงขนาดคิดจินตนาการเอาเองอะว่าไปถึงแล้วเออไม่พักที่บ้านนะต้องพักที่โรงแรมเราก็ต้องเป็นคนที่เอาคนไปด้วยแล้วก็ให้เขาจ่ายค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดไปพักที่โรงแรมแล้วเวลาจะไปหาเขาที่บ้านโป๊ยังมีความรู้สึกขนาดยังไม่ได้ไปเกิดเลยนะโป๊ยังมีความรู้สึกระแวงเลยว่าในขณะที่เราอะกำลังเดินอยู่ดูในบ้านเขาเนี้ยเขาจะมีใครซ่อนตัวอยู่ไหมมาทำร้ายเราไหมหรืออะไรอ่ะเฮ้ยมันคิดนะมันคิดแต่ถ้าจะให้ดีเลยนะอย่าไปถามว่าเงินนะเอาไหมถ้าเขาส่งมาให้ก็เอาไงถ้าคุณอยากรับไงอันนี้มันอยู่ในกรณีที่บอกว่ามันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดไงอยู่ที่ตัวคุณเองอะอย่างโป๊อะเป็นนางเอกสวยๆเงินโป๊อยากได้ไหมอยากได้แต่โป๊ไม่เอาเปรียบคนเหมือนกันมีคนเสนอเงินให้โป๊เยอะมากเลยอะแต่ไม่เอาโป๊เลือกความปลอดภัยของตัวเองไว้ก่อนมันก็มีความเสี่ยงอะนะคุณอยากจะเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองนะอันนี้เรื่องของการที่คุณจะไปไม่ไปแล้วแล้วคุณจะมาแต่งงานกับเขาโดยที่คุณไม่เจอตัวเขาไม่เคยเห็นหน้าเขาคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณเจอเขา คุณชอบบุคลิกเขาไหม หลายๆคนอาจจะไม่ได้เรื่องเยอะไง ที่โบ๊ทพูดให้ฟังนี่คือป้าโอ๊ตเองเรื่องเยอะ แต่การที่เรื่องเยอะอะทำให้คุณเจอคนแบบไหนไง สมมุติว่าคุณอยากได้เงินเขา แล้วคุณก็อยากไปหาเขา โอ้โห แบบดีใจมากอะ ดีใจมากเว้ย จะมีฝอแล้วเว้ย อย่างเงี้ย โหย จะได้ไปอยู่เมืองนอกเว้ย โบ๊ทจะไม่พูดนะว่าคุณมีพื้นเพอะไรยังไงนะ โบ๊ทขอพูดรวมๆว่า ถ้าคนที่ไม่มีประสบการณ์ในสิ่งแวดล้อมที่หวือหวากว่า พูดถึงกว่านะ หวือหวากว่าความเป็นอยู่ที่เคยเป็น เราก็จะมีจินตนาการไปไงว่า เฮ้ย ต่างประเทศอะมันเป็นอย่างนี้ เพราะอะไร เพราะเดี๋ยวนี้คุณเห็นไง มีคนทำให้คุณดูเยอะแยะเลยอะ มีสาวๆที่มีสามีอยู่ต่างประเทศ คุณก็ไปดู แล้วเขาก็จะให้คุณดูแต่สิ่งที่สวยงาม คุณก็มโนไปเลย เอ้ย ฉันต้องเป็นเหมือนเขา จากที่โบสัมผัสกับผู้หญิงคนนึงจริงๆอ่ะ โบก็คุยกับเขา สัมภาษณ์เขาว่าทำไม แล้วโบมีทำวิดีโอพูดไว้ด้วยนะ บอกว่าเมื่อก่อนน่ะ ตอนที่อยู่เมืองไทยเขาก็คิดว่ามีสามีเป็นฝรั่งเว้ย แล้วไปอยู่ต่างประเทศเอ้ย ฉันต้องมีชีวิตสุขสบายเหมือนนางฟ้านางสวรรค์ เขาพูดแบบนี้เลยนะ คือนางฟ้านางสวรรค์นะมันก็คือความสวยงาม แต่พอมาอยู่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไง มันไม่ใช่ ก็ไม่ผิด ก็ไม่ผิดในความคิดของโอ๊ตคือไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกอย่างที่บอกกันแหละ คุณต้องรู้จักระมัดระวังไง เมื่อคุณคิดอย่างนั้นแล้วพอคุณไปเจอประสบปัญหาน่ะ มันแย่ไงคุณ มันแย่ แต่มันก็มีอีกว่า แล้วคุณจะถอยกลับไหมล่ะ หรือคุณจะลุยต่อ แล้วคุณจะลุยต่อเพื่อ มันต้องมีจุดหมายนะเว้ยคุณว่าคุณจะลุยต่อเพื่ออะไร สิ่งหนึ่งน่ะ ถ้าคุณจะลุยต่อ คุณต้องดูส่วนประกอบที่มันทำให้ชีวิตคุณลุยต่อได้ โดยที่คุณไปเจอในสิ่งที่มันไม่ได้สวยงามเหมือนที่คุณคิดไง หนึ่ง คนคนนั้นเขาสนับสนุนคุณไหมอะ ถ้าสมมุติไปเจอต่างๆแล้วคนดีแล้วกันนะ เขาลุยต่อ แต่เขาไม่สนับสนุนเรื่องการเงินให้คุณไง แต่เขาให้คุณอยู่อยู่บ้านด้วยบ้านด้วยกันอ่ะสมมติเขาให้คุณอยู่บ้านด้วยกัน นี่บทพูดในสิ่งที่แบบมันดีแล้วนะ อันนี้พยายามพูดในสิ่งที่มันดี ไม่ทรมาน ไม่เจ็บปวดมากแล้วนะ คุณก็อยู่กับเขาไป เขาไม่สนับสนุนเรื่องการเงินคุณ ฉันให้ที่อยู่เธออยู่ไง แต่เธออยากได้เงินเหรอ ฉันให้เธอเล็กๆน้อยๆอ่ะ สมมุติฉันให้เธอ เพราะว่าเธอต้องมาดูแลเรื่องกับพงกับข้าวอะหาอะไรให้ฉันกินด้วยอย่างเงี้ย อ่ะ ฉันเธอไปซื้อ แต่ถ้าเธอต้องการเงินเพื่อจะมาชับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งอะไรของเธอเองหรือเธอมีภาระเธอต้องส่งเงินไปที่บ้าน อันนี้เธอต้องจัดการตัวเองเองนะ คุณเอาชีวิตของคุณทั้งชีวิตอะเพื่อจะไปลำบากมากกว่าเดิมเงี้ย <laughs> เห็นภาพไหมอะ เห็นภาพไหม กลับมาถึงจุดที่ว่าการที่คุณจะตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองอะนะ ทำไปเลยนะ แต่คุณฟังคนอื่นใครไว้บ้าง เพื่อจะเบรกการตัดสินใจที่คุณอาจจะตัดสินใจแล้วไม่ใช่ สิ่งที่ดีที่สุดบอกไม่ได้หรอกอะไรดีที่สุดของใครแบบไหนยังไงมันบอกไม่ได้มันต้องไปเจอด้วยตัวเองนะความที่มันจะนำ อันตรายความเป็นไปได้อะคุณวัดเปอร์เซ็นต์ดีกว่าว่าปุ๊บจะใช้คำพูดที่มันยากเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคือให้ชั่งน้ำหนักเอาว่าความเป็นไปได้ของภัยพิบัติที่จะมาถึงตัวเองอะอันไหนมันมากกว่ากันอะแล้วเลือกอันที่มันน้อยสุดสิอันไหนภัยพิบัติมันมามากคุณจะเลือกทำไมอะคุณจะเดินไปเข้ากองไฟเพื่อโดยธรรมชาติแล้วนะคุณ ไม่เคยเจอคนที่คุณจะไปเป็นภรรยาเขาไปอยู่กับเขาทั้งชีวิตเลยอย่างเงี้ยไม่เคยเจอเลยอ่ะมันไม่ไหวว่ะไม่ไม่ไหวจริงๆเรื่องไอ้ตรงนี้ไปแล้วแล้วก็มีในส่วนของคนที่คุยกันจีบกันจีบกันคุยแต่เรื่องดีๆเฮ้ย โบ๊ทอยากให้คุณอะ ไปฟังโบ๊ทพูดสิบเอ็ดคำถามกับสิบคำถามนั่นนะเอาไปใช้คุณไม่เคยถามเลยนะไอ้สิบเอ็ดคำถามกับสิบคำถามที่โบ๊ทพูดไปถ้าคุณยังไม่เคยถามเขาเลยนะถึงแม้ว่าคุณจะติดต่อเขามาเนิ่นนานปีสองปีสามปีนะโบ๊ทจะบอกไว้ก่อนนะคุณต้องรับความเสี่ยงนะหลังจากที่คุณถามคำถามที่โบ๊ทให้เนี่ยเขาอาจจะเลือก เลิกกับคุณก็ได้เกิดขึ้นแล้วกับชีวิตจริงของน้องคนหนึ่งที่โบ๊ทรู้จักคุยกับผู้ชายมาสองปีไม่รู้อะไรเลยแล้วผู้ชายก็ไปหาเขาที่เมืองไทยเนี่ยหลายครั้งแล้วแล้วก็รู้จักกันผู้หญิงอ่ะน้องอ่ะน้องผู้หญิงชอบชอบผู้ชายคนนี้แล้วผู้ชายคนนี้ก็ชอบน้องผู้หญิงคนนี้แต่ไม่รู้อนาคตไงตกลงคบกับฉันสองปีเนี่ยคือน้องผู้หญิงคือแบบหนูอยากจะแต่งงานกับเขาแล้วอ่ะพี่โอ๊ตแต่ทำไมเขาไม่เห็นมีวี่แววสัญลักษณ์อะไรบอกหนูเลยอ่ะแล้วหนูจะรู้ไหมอ่ะก็ก็บอกว่าแกเสียเวลาไปสองปีนี่แกคุยอะไรกับเขาอ่ะ จีบกันอย่างเดียวเหรอคุยแต่เรื่องความสุขสนุกสนานเฮฮาแต่มันไม่มีอะไรที่ตรงประเด็นไปเลยว่า เรารู้ตัวไงคือเราอะรู้ไงว่าเป้าหมายของเราคืออะไรเป้าหมายของเราคือแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนนี้ใช่ป่ะไม่ว่าจะไปอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ที่เมืองไทยก็แล้วแต่มันก็ต้องมีเป้าหมายป่ะวะโอเคไม่เป็นไรในเมื่อมันผ่านไปแล้วมันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้งั้นแกกลับไปถามเขาเลยนะปุ๊กก็ยิงคำถามให้เขาเลยถามเขาเลยว่าตกลงอ่ะคุณจะจบยังไงในความสัมพันธ์ของเราเนี่ยคุณจะจบยังไงผู้ชายตอบมาว่าเขาอ่ะมีความสุขที่ติดต่อกับผู้หญิงคนนี้บอกฉันน่ะมีความสุขที่ติดต่อกับเธอนะทุกครั้งที่ฉันมาหาเธอฉันก็สนุกสนานมีความสุขทุกครั้งที่คุยกับเธอนะแต่ ฉันไม่เคยคิดถึงเรื่องแต่งงานอยู่ด้วยกัน พังค่ะคุณพังมันคิดไม่เหมือนกันแล้วไงเพราะตัวฉันฉันต้องการที่จะมีสามีแต่งงานและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ แต่คุณไม่ได้คิดไงแล้วมันผ่านมาสองปีสรุปก็คือเลิกกันไปเลยค่ะโป๊ก็บอกว่าถ้าเขาตอบแบบนี้นะเลิกอย่ามโนอย่าเสียดายพูดไปแล้วนะอย่าเสียดายอย่ายื้อพูดไปแล้วไปฟังนะคะคือโป๊ไม่ได้ค้านอะไรคุณเลยนะแล้วแต่เลยนะแต่ให้คุณคิดนิดนึงในเรื่องของการที่มาอยู่ด้วยกันที่ไหนยังไงอะสมมติสมมตินะเราเอาเรื่องดีๆก่อน สมมติว่าคุณยิงไปเลยคำถามทุกอย่างไปแล้ว แล้วผู้ชายก็ตอบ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 โอ้ยทุกสิ่งความคิดตรงกับตัวเราเลย พอตรงกันหมดปุ๊บ เราก็ต้องมาประเด็นที่เมื่อเราแต่งงานกันแล้วเนี่ย เราจะไปอยู่กันที่ไหนอะประการแรกต้องถามตัวเองก่อนนะ ไม่ต้องถามเขาให้นึกถึงตัวเองเยอะๆวิดีโอที่ช่องต่างๆทำให้ดูหรือการพูดพูดพูดไม่ค่อยจะรู้เรื่องนะคือไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือเป็นไลฟ์อะที่คุณไปฟังเขาเนี่ย บอกคุณเพื่อจะแนะนำคุณในทางดีๆทั้งนั้นแหละนะแต่ตัวเองอะโฟกัสที่ความคิดตัวเองคือคนที่เขาพูดเขาพูดโดยรวมกว้างๆไงเพราะ แต่ละคนคุณติดต่อผู้ชายแต่ละคนเองเขาไม่สามารถที่จะไปรู้ได้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงไง เมื่อเขาพูดกว้างๆให้คุณพอคุณไปฟังแล้วให้เอาสิ่งที่เขาแนะนำอะมาโฟกัสที่ตัวเองคนเดียวถามตัวเองเลยว่าเอาที่อยู่นะประเด็นตรงนี้ที่อยู่ ฉันอยากอยู่ที่ไหน ฉันอยากจะย้ายไปอยู่กับเขาไหม หรือฉันอยากจะให้เขาย้ายมาอยู่กับฉันคุยกันให้รู้เรื่องนะคุณ ถ้าคุณไม่คุยกันตั้งแต่ต้นๆน่ะพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บโอเคเดี๋ยว เราแต่งงานกันฉันอยากแต่งงานกับเธอแล้วผู้ชายบอกเออฉันอยากแต่งงาน will you marry me อ่าอย่างเงี้ยผู้หญิงก็โอ้ยดีใจดีใจเว้ยเขาขอฉันแต่งงานแล้วเว้ยพอเสร็จแต่งงานกันสมมุติแต่งงานกันเรียบร้อยเสร็จปุ๊บผู้ชายอาจจะคิดว่าฉันจะย้ายไปอยู่กับเธอที่ประเทศไทยนะแต่ผู้หญิงอ้าวเฮ้ยฉันอยากไปอยู่ต่างประเทศอ่ะ <laughs> ผิดหวังว่ะ <laughs> ผิดหวังนะ แล้วมันก็อาจจะเกิดปัญหากันอันนี้นะหรือ ผู้หญิงไม่อยากไปอยู่ต่างประเทศแต่ผู้ชายก็ไม่อยากย้ายมาอยู่ประเทศไทยเหมือนกันไงแต่งงานกันแล้วเรียบร้อยแล้วไงอะ ไอ้เรื่องเนี้ยมันจะเป็นปัญหาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือผู้หญิงอะอยากมาอยู่ต่างประเทศแต่ผู้ชายอยากมาอยู่ประเทศไทยอันเนี้ยปัญหามันจะน้อยนะเพราะผู้ชายอะเขาก็ยังยืนยันว่าเออฉันไม่ไปเพราะถ้าฉันไม่ไปต่างประเทศฉันอยากมาอยู่ไทยเขาก็จะย้ายมาอยู่ที่ไทยกับเราได้เลยเขาก็ไม่เคยพาเราไปประเทศเขาเราก็ทำอะไรไม่ได้ไงแต่ความยุ่งยากสำหรับตัวเองไม่ได้บอกสำหรับทั้งคู่นะสำหรับตัวเองมันจะน้อยเพราะที่ประเทศไทยมันยังเป็นบ้านเราเรายังรู้ทางหนีทีไล่รู้อะไรทุกสิ่งอย่างไงนึกออกปะเป็นกรณีที่ว่าเขาไม่อยากมาย้ายอยู่กับเราแต่เขาอะอยากจะไปอยู่ที่ต่างประเทศแล้วเธอแต่งงานกับฉันแล้วเนี่ยเธอจะไปกับฉันไหมล่ะเธอไม่อยากอยู่ก็ฉันเข้าใจไงแต่ฉันก็ไม่อยากอยู่แต่ฉันจะไปต่างประเทศอะเธอจะไปกับฉันไหมล่ะถ้าเธอไม่ไปก็มันแต่งแล้วก็เลิกกันได้ป่าวะ <laughs> ใช่ปะ มันเป็นเรื่องแบบเล็กน้อยอะนะแต่มันต้องคิดอะมันต้องคิดนะคะตัดสินใจอะไรอีกเรื่องเซ็กส์เรื่องเพศสัมพันธ์ โอ้ย ยากเหมือนกันนะเนี่ยบางทีแบบโป๊ดนึกถึงไงว่าพอดีโป๊ดไปไปฟังหลายๆช่องเขาก็พูดคำที่คุยกันทั่วๆไปแต่โป๊ดต้องขอโทษด้วยนะถ้า คุณหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมโบต้องใช้คำอะไรแบบสุภาพมากไปหรือยุ่งยากมากคือโบไม่เคยพูดอะไรที่มันเป็นบ้านๆมากนักนะพูดบ้านๆไปเดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าอะไรอีกโบคิดเยอะขอโทษแล้วกันอ่ะโบจะพูดเท่าที่โบคิดจะพูดได้ถ้าเกิดคุณฟังแล้วเออคุณไม่ค่อยเข้าใจหรือมันเวอร์ไปก็ข้ามๆคำพูดไปแล้วกันนะให้พยายามเข้าใจแล้วกันว่าโบจะสื่ออะไรนะแต่ถ้าไม่เข้าใจก็ถามถามกันมานะเรื่องฉันจะไปนอนกับเขาเลยไหมฉันจะไปมีเพศสัมพันธ์ฉันจะไปเซ็กกับเขาเลยไหมหรือฉันจะไปยอมกับเขาเลยไหมแล้วฉันจะเป็นผู้หญิงไม่ดีไหมอะ <laughs> ถามคนหลายคนอีกเหมือนกันถามคนหลายคนเหมือนกันมองอย่างนี้มุมมองโบนะที่โบแนะนำน้องๆทุกคนเหมือนกันการที่เรามีเพศสัมพันธ์เอาพูดไปก็จะเป็นในเรื่องของสัตว์โลกไม่ว่ามันจะเป็นคนหรือจะเป็นหมาแมวสิ่งมีชีวิตมันเป็นสัตว์โลกชนิดหนึ่งวัฏจักรของสัตว์โลกอ่ะมันก็จะมีการผสมพันธุ์มันเป็นอันหนึ่งใช่ป่ะคือวิชาการไว้บอกว่าในสัตว์อื่นนะโบไม่รู้หรอกเพราะโบก็ไม่เคยไปเกิดเป็นหมาเป็นแมวเป็นอะไรเป็นคนนี่แหละมันมีความรู้สึกไงคนอ่ะมันมีความรู้สึกเราไปถามหลายๆคนบอกว่าฉันไปเจอเขาอ่ะฉันต้องไปเป็นเซ็กกับเขาเลยเปล่าเพราะว่าฝรั่งอ่ะฉันรู้มาเอ้ยมันต้องมีเซ็กกันเลยไหมเออแต่ฉันไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่อ่ะแต่ถ้าไม่เต็มใจไม่มีกับเขาเออแล้วเขาจะทิ้งฉันไปไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่แน่ใจก็เข้ามาจุดเดิมคือมาหาความมั่นใจอ่ะไม่ใช่แนวร่วมนะอันนี้อันนี้ไม่ใช่แนวร่วมคือมาหาความมั่นใจไงว่าคนอื่นๆเขาพูดไว้ยังไงบ้างไงพอไปเจอคนเขาคิดเหมือนเราเราก็อาจจะตัดสินใจเอองั้นฉันจะทำแบบที่ฉันคิดหรือไปไปเจอคนที่เขาคิดไม่เหมือนเราเยอะแล้วเขาก็บอกว่าเออมันไม่ได้อย่างงี้เราก็อาจจะตัดสินใจว่างั้นไม่ทำก็ได้แต่แล้วเขาจะทิ้งฉันไหมวะแล้วสรุปสุดท้ายอ่ะก็ยอมป่ะ <laughs> ในส่วนของโบที่โบแนะนำไปคือในวัฒนธรรมไทยเนี่ยเราถูกปลูกฝังมาเราคือผู้หญิงอะนะว่าต้องรักนวลสงวนตัวถามหน่อยว่ามันมีจริงๆไหมที่ผู้หญิงอะไปยอมมีความสัมพันธ์ทางกายกับผู้ชายก่อนแต่งงานเรื่องโบราณโบราณก็มีไงโบก็ไม่ได้รู้ด้วยตัวเองเพราะโบก็ไม่เคยเกิดไม่ทันในสมัยโบราณนะแต่โบฟังและดูมาในราชวงศ์กษัตริย์เองเขายังมีเลยแต่เขาไม่เปิดเผยไงนะอันนี้เรื่องโบราณโบราณนะมันมีจริงๆพอมันผ่านมาในยุคผ่านไปผ่านไปเขาก็ยังเป็นสิ่งที่ดูไม่ดีไงผู้หญิงใจง่ายหรือเปล่าไปยอมอันนี้นะแล้วก็มีการรับวัฒนธรรมของตะวันตกมาว่าเอ้ยมันมีการนอนกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อนมันธรรมดาอะไรอย่างนี้มันก็ยุคมันก็เปลี่ยนไปทีนี้พอมาถึงฝรั่งมันก็จะมาติดกันว่าแล้วฝรั่งอ่ะมันต้องมีไหมก็กลับมาเหมือนเดิมคุณไม่ต้องไปฟังใครที่เขาแนะนำหรอกแต่สิ่งที่แนะนำอ่ะเขาก็แนะนำดีๆแหละให้คุณถามตัวเองประการแรกคุณอยากมี ความสัมพันธ์กับเขาไหมล่ะ เมื่อไหร่ก็ช่างมันอะเจอหน้ากันวันแรกได้เลยก็ได้เลยอะมันไม่มีอะไรบอกคุณว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะ ถึงแม้ว่าคุณจะไปกับเขาไม่ได้ มันก็ไม่มีอะไรบอก ถ้าคุณไม่ป่าวประกาศให้ใครรู้ว่าฉันไปนอนกับผู้ชายคนนี้มาแล้ว พูดถึงกว้างๆในความเป็นไปได้ไม่ได้แบบมโนโลกสวยใดๆนะ คุณรู้ด้วยตัวเองคนเดียวว่าคุณมีหรือไม่มี คนเขาจะรู้เมื่อคุณบอกประกาศ และความเหมาะสมล่ะมันได้ไม่ได้ ความเหมาะสมคุณจะเอาความคิดของคนอื่นหรือคุณจะเอาความคิดของตัวเองอะถ้าคุณจะเอาความคิดของคนอื่นคุณก็ไปฟังสิ คนเขาพูดว่าเหมาะสมมากกว่าหรือไม่เหมาะสม ถ้าคนเขาพูดว่าไม่เหมาะสมมันมากกว่า แล้วมันทำให้คุณรู้สึกดีหรือรู้สึกผิดอะถามตัวเองนะคะ ถามตัวเอง แต่ความที่เราเป็นผู้หญิง เราก็จะมีความรู้สึกว่าเออฉันอยากมีกับฉันไม่อยากมี ผู้หญิงมันก็มีความรู้สึกแตกต่างกันถูกป่ะคุณก็ตัดสินใจเอาฉันไม่อยากมีไง คือฉันรักเธอไหมรัก ฉันชอบเธอไหมชอบ ฉันอยากใกล้ชิดเธอไหมอยาก แต่ฉันยังไม่อยากมีอารมณ์อารมณ์มันพาไปมันเกิดขึ้นได้ป่ะมันก็เกิดขึ้นได้ไง อารมณ์มันพาไปอ่ะทีนี้มันก็กลับมาอีกจะให้อารมณ์มันพาไปแล้วปล่อยไปตามอารมณ์ไหมล่ะถ้าคุณอยากจะให้อารมณ์มันพาไปแล้วปล่อยไปตามอารมณ์ ก็ไปไงแต่ถ้าคุณให้อารมณ์มันพาไปแล้วตัวเองควบคุมได้แล้วตัวเองก็คุยกับผู้ชายของคุณรู้เรื่องแล้วผู้ชายของคุณยอมก็ทำไปไงคือแบบไหนก็ได้แต่สิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นและต้องรับผิดชอบคือคุณต้องป้องกันตัวเองมันมีทั้งโรคแล้วคุณอาจจะท้องไหมอย่างเงี้ยมันต้องป้องกันไงหลายๆคนน่ะแม้กระทั่งผู้ชายฝรั่งอ่ะเขาก็จะมองว่าการที่คุณเจอหน้ากันครั้งแรกแล้วคุณก็ยอมไปมีอะไรกับเขาเลยเนี่ยมันเป็นการที่คุณง่ายนั่นแหละง่ายนั่นแหละแต่โป๊เราไม่ได้มองตรงนั้นคือความคิดมันเปลี่ยนไปแล้วไงเพราะยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปแล้วในเมื่อเราก้าวมาอยู่ตรงจุดนี้เราก็ต้องห้าสิบห้าสิบอะกับสิ่งที่ประเทศนั้นเขาเป็นสิ่งที่ประเทศเราเป็นแล้วพอมันห้าสิบห้าสิบแล้วอะสิ่งที่คุณจะต้องยึดถือมากที่สุดคือความต้องการของตัวเองนะคุณไม่ต้องไปสนใจใครอะมันจะดีไม่ดีอะมันก็อยู่ที่ตัวเราไงแต่เราก็ต้องยอมรับแล้วก็เตรียมรับมือในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นแล้วอย่าไปคิดว่าสิ่งที่คุณทำไปแล้วมันทำให้ตัวเองเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีใจง่ายไม่ใช่คุณอย่าไปคิดความคิดทุกอย่างที่ไม่ดี มันเกิดจากความคิดตัวเองที่มองตัวเองไม่ดีนะโป๊ดอาจจะแนะนำไม่เหมือนกับชาวบ้านเขานะแต่โป๊ดอยากให้คุณน่ะอย่ามองตัวเองว่าการตัดสินใจทุกการตัดสินใจที่เกี่ยวข้องกับผู้ชายฝรั่งเข้ามาหรือต่างชาติเข้ามาเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ดีเมื่อมันเป็นผลลบขึ้นมาไงมันเป็นผลลบ ก็ลบไง ก็ฉันตัดสินใจไปแล้วทำไปแล้วอ่ะมันแก้ไขอะไรไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นผลลบขึ้นมาจากการตัดสินใจแบบนี้คุณก็เอาตรงเนี้ย ไปใช้ ครั้งต่อไปว่าฉันตัดสินใจแบบนี้มันเป็นผลลบงั้นครั้งต่อไปฉันจะไม่ตัดสินใจทำแบบนี้อีกไง <laughs> มันมีหลายอย่างมากเลยอ่ะก็ต้อง ค่อยๆคิดสิ่งสำคัญเลยอะที่โบ๊ทต้องการจะมาบอกในเรื่องของการตัดสินใจด้วยตัวเองเนี่ยคือตัวคุณเองทั้งนั้นแหละแต่คุณไปฟังคนอื่นๆเพราะว่าคุณก็อยากมีความมั่นใจว่าสิ่งที่ฉันกำลังจะตัดสินใจเนี่ยมันถูกนะมันถูกสำหรับใครถูกสำหรับตัวเองไม่ได้ถูกสำหรับคนอื่นนะเมื่อตัดสินใจไปแล้วให้มองถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดด้วยว่าจะเกิดเหตุดีหรือไม่ดีถ้ามันเกิดเหตุดีก็ดีไปแต่ถ้ามันเกิดเกิดเหตุไม่ดีคือเราต้องเผื่อไว้ไงถ้ามันเกิดเหตุไม่ดีแล้วเรามีอะไรที่จะคอยป้องกันเราได้ถ้ามันเกิดแบบนี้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 เฮ้ยมันต้องเผื่อไว้นะโป๊ดอะมาหามิเตอร์ครั้งแรกไม่ใช่มาหาคือคือครั้งแรกที่มาก็คือมาเลยเขาอะนำเสนอโบ๊ททุกสิ่งอย่างเลยนะว่ามาดูบ้านฉันก่อนไหมว่าเธอจะอยู่ได้ไหมแล้วเราค่อยตัดสินใจแต่งงแต่งงานโบ๊ทคิดเยอะไอไม่เป็นปัญหาหรอกนะเรื่องจะไปอะแต่ถ้าไปถึงแล้วแล้วเราตกลงว่าเข้ากันไม่ได้อย่างเงี้ย you จะรับผิดชอบ I ยังไงเพราะ I ก็ต้องลางานแล้ว I ก็ไม่มีที่อยู่แล้วหรืออะไรของโบ๊ทไปอะนะ you ไปคิดมาเป็นการบ้านของ you I ไม่คิดในเมื่อ you จะพา I ไปคือป้าโอ๊ตให้เขาแบบนี้เพราะป้าโอ๊ตต้องการเลือกผู้ชายที่เขามีความคิดและวางแผนตัดสินใจอะไรได้มีความรับผิดชอบมากกว่าเราไงเพราะเราอะคิดได้แต่เราจะไม่คิดให้เขาไงเขาต้องคิดเพื่อจะแสดงให้เราเห็นว่าเขาเป็นผู้นำเราได้เขา support เราได้ไม่เชิงว่าเป็นผู้นำหรอกนะเป็นคนที่มีอะไรอะไรที่ป้าโอ๊ตอะ ยอมเขาก็ถึงมีวันนี้ไง เขาก็ไม่พูดถึงแล้วโบ๊ทก็ไม่เคยไปแบบทดลองมาอยู่หรืออะไรไม่นะเขาก็ไปหาติดต่อทนงทนายคุยอะไรของเขาเองเขามาเล่าให้โอ๊ตฟังที่หลังเขาก็ไปหาโบ๊ทที่เมืองไทยครั้งแรก เขาไปหาแล้วเขาก็บอกว่าเมื่อไหร่ เราจะไปหาพ่อแม่อยู่ดีโบ๊ทบอกว่ายังอ่ะอยู่กลับไปแล้วอยู่กลับมาหาไออีกครั้งนึงก่อนแล้วค่อยคุยกันบอกไม่ได้ไงว่าแต่ละคนน่ะเมื่อไหร่จะเป็นวันที่เราจะตกลงปรงใจกับเขาแล้วอ่ะคุณถามตัวเองอ่ะคุณถามตัวเองว่า ฉันคิดว่าฉันพร้อมหรือยังพร้อมที่ คุณรู้จักเขาอ่ะดีมากพอหรือยังมากพอของใครมากพอของตัวเองไม่ใช่มากพอของคนอื่นนะมากพอของตัวเอง ถ้าคุณคิดว่าเออฉันรู้จักเขามากพอแล้วโอเคละฉันจะก้าวไปในความเสี่ยงต่อไปแล้วเพราะการที่มาอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันโป๊ดมาแล้วโป๊ดยังนึกเลยเฮ้ยถ้าเขา ทำไม่ดีไม่ร้ายเราหรือเขาโป๊ดคิดเยอะเฮ้ยเขาจะแบบหลอกเราแล้วให้คนอื่นมาทำเราอะไรไม่ดีแล้วโป๊ดอะนอนเอามีดอะไว้ใต้หมอนอะอยู่เป็นเดือนเลยนะ <laughs> แล้วก็หาทางหนีทีไล่แบบเอ๊ะ มันจะยังไงเฮ้ยมันจะกระโดดหน้าต่างดีไหมหรือคนไทยที่เนี่ยรู้จักใครอะไรยังไงไหมยังไม่มีไม่รู้จักอะไรใครหรอกแต่แบบคิดตรงนี้ไว้ก่อนมีเพื่อนมาด้วยกันไงอยู่ในหลังคาบ้านเดียวกันเนี่ยเออโอ้ยนอนระแวงอะหลายๆอย่างอะ <laughs> ก็คิดว่าน่าจะ เวลาพอสมควรแล้วเอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวคิดก่อนไปหาข้อมูลก่อนคุยอะไรให้ฟังอีกแล้วจะมาบอกนะฝากช่องด้วยนะคะว่าจบแล้วนะเรื่องของสายฝอนะอยากจะไปฝึกภาษาอังกฤษอะไรอื่นๆก็ไปหาดูแล้วกันนะคะ ใครที่ฟังโป๊อยู่ตลอดเลยก็ขอบคุณมากๆเลยนะขอให้มีความสุขนะคะโป๊ก็พยายามพูดให้รู้เรื่องมากที่สุดแล้วนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะฟังรู้เรื่องบ้างหรือเปล่านะหลายๆครั้งอ่ะคือนึกจะพูดอะไรแล้วมันลืมไงเพราะเป็นคนความจำสั้นนะไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ